รีวิวเครื่องเล่น CD พกพานะครับ เป็น SONY Walkman นะครับ โมเดล D-E ห้าร้อย นะครับ ตัวนี้รองรับระบบกันสั่นนะครับ รองรับ Audio Disc นะครับ ไม่ได้รองรับ เอ็ม พี สาม นะครับ ตัวนี้การสั่นสะเทือนมี Mega Bass นะครับ Digital Bass แล้วก็ Replace All ทุกอย่างนะครับ ใช้งานได้หมดนะครับ ใช้ถ่าน สอง เอ นะครับ สองก้อนนะครับ ตัวนี้นะฮะ แล้วก็มีช่อง Line Out นะครับ ทดสอบให้ดูในขั้นตอนต่อไปนะฮะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นช่องไฟ ดี ซี นะครับ ดี ซี สี่จุดห้า โวลต์นะครับ ใช้งานได้ปกตินะฮะ พอ ดี ซี นี่ผมยังไม่ได้ลองให้นะ แต่น่าจะใช้งานได้ปกติ เพราะว่าระบบถ่านใช้งานได้ ดี ซี ก็ต้องใช้งานได้นะครับ เริ่มต้นผมเสียบที่หูฟัง ตัวนี้ใช้ขายเฉพาะตัวเครื่องนะครับ หูฟังรองรับรีโมทนะครับ ด้านข้างนะครับ รองรับรีโมท นี่มีแง่งรีโมทด้วยนะครับ เริ่มต้นใส่ถ่านใส่แผ่นนะฮะ กด play นะครับ เครื่องเล่น หน้าปัดไม่มีดำนะครับ หน้าปัดสวยเลยนะครับ อี เอส พี ทุกอย่างติดหมดนะครับ มีเมกะเบส เมกะเบส เพิ่มได้สองระดับนะครับ เปิด รุ่นนี้หูฟังเนี่ยนะครับ หูฟังเนี่ยเสียงจะออกประมาณนี้ เนี่ยผมเปิดนะครับ แปด ระดับ แปด แล้ว แต่ลดเพิ่มได้ปกตินะครับ หูฟังเสียงจะออกเบาหน่อยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เนี่ยเปิดจนสุดแล้วนะครับ เสียงได้ประมาณนี้นะครับ
พระเอกคนเก่าที่เขา
แต่สำหรับนะครับ
วันนี้
ที่จะต่อให้มันเสียงดังนะครับสำหรับที่จะออกขยายข้างนอก หรือว่าจะใส่หูฟังนะครับ ต่อ line out ได้เลยนะครับ ด้านข้าง เสียงดังแน่นอนนะครับ เนี่ย เนี่ย line out นี่เสียงดีมากนะครับ เนี่ยนะครับ จะเขียนว่า optical digital line out นะครับ เนี่ยเสียงดังมากตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็มา control ที่
คอยรอ
เครื่องเสียงภายนอกเอานะครับ
สินอ
แต่
นี่นะ
การทำงานของ Line Out นะครับ มันจะควบคุมด้วย volume ไม่ได้
คนใหม่
นะครับ
อยู่ไห
ซึ่ง volume ไม่มีผลเลยนะครับ
นเล่าแฟ นทุกทิศทั่วแดน
volume เนี่ยจะควบคุมได้เฉพาะตรงหูฟังนี้นะครับ
ได
อันนี้ต่อจาก Line Out นะครับ
้
เสียงดังดีปกตินะครับ
วันนี้
Next Tag นะครับ สถานะถ่านแบตทุกอย่างติดปกติหมดนะครับ กันสั่น อี เอส พี นะฮะเขย่ายังไงก็ไม่มีสะดุดนะครับ ตัวนี้นะฮะวันนี้โทษทีผมไปโดนปุ่มพอดนะครับ นี่นะฮะ ระบบกันสั่นนะครับ ESP นะครับ เมกะเบต เพิ่มได้ สาม จุดนะครับ Next นะครับ สำหรับ Line Out จะไม่สามารถเพิ่มเมกะเบตดิจิตอลตัวนี้ได้นะครับ แต่ถ้าใส่หูฟังจะเพิ่มเมกะเบตตรงนี้ได้นะครับ ปุ่ม Pause Play Mode ทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับ ตั้ง Shift Reverse อะไรได้หมด นะฮะ Replace อะไรทุกอย่างได้นะครับ หน้าจอสวยนะครับ
ผม ไม่ใช่แฟนคุณ อย่ามาลุ้นอย่ามาลุ้นมาไอ้ปอง
เครื่องสภาพสวยนะ มีรอยนิดหน่อยตามกาลเวลานะครับ สินค้ามือสองโมดาม่านะครับ
โสดอย่างผม ไม่เคยแตะต้อง ไม่เคยจะมองหญิงใดเท่าไหน
เวลาปิดเครื่องก็กด stop มันก็จะดับเองนะครับ ล้างทานทุกอย่างสะอาดเอี่ยมนะฮะ หัวอ่านสะอาดเอี่ยมนะครับ รองรับ Audio Disc นะครับ โอเคนะครับ ก็จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ